สวัสดีค่ะ วันนี้ไอ้น้อยกับเพ่นกะสิพากันมาเก็บบัวอีกแล้วเนาะจ้า พอดีเก็บไปเหมือนนั้นมันแซ่บแซ่บไหมจ้าสิพากันมาเก็บดอกบัวอีกอะเป็นคลิปเริ่มๆเก่าๆเลยเด้อจ้าทั้งอันหาบัวน้ำละกะงุ้มหอยไปพร้อมจ้าอย่าเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องไปไปหาน้ำกันค่ะเดี๋ยวเพ่นใส่เบิงดอกบัว นะคะอยู่ทางหลัง คุณค่ะไอ้น้อยกำลังหาอยู่ค่ะ หาหอยพร้อม เห็นบักหอยอันสองสามหน่วยพ่อได้ไปอ้อมนะจ้า แล้วก็มาเก็บดอกบัวพร้อม โอ้ยมันก็จะยางยากแน่จังหน่อย จะฝ่าเบื่อกันเด้อจ้ามีแต่คลิปเก่าๆเดิมๆคลิปหาอยู่หากินของเพ่นนี่แหละค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดคอนเทนต์เด้อค่ะอันนี้เป็นชีวิตอีหลี ว่างๆเพ่นกะมาหาบักหอยแล้วก็ พ่อบัวเพิ่นก็เก็บบัว คันเหลือจะกินเพ่นก็เก็บขาย ตัวนี้มันบ่ทันได้นี่ปานใด ดอกอัน แก่ๆค่ะจะเอาดอกแก่ไปพร้อมเด้ อันเนี้ยเพ่นเห็นงานนี้แล้ว มื้อนี้เอาอัน กะล่อนมาหาพร้อมจ้า สุเทียนั่นบ่มีกะล่อนน่ะมันก็เลย หาบ่ได้ อืมยางยากแน่จังน้อยมันเป็นนั่น หนาม ไอ้น้อยหาหอยไปพร้อมไปเบิ่งได้หลายบ่ โอ้เบิ่งหอยน้อยบ่หอยมันเป็นอยากเป็นบ่สะอาดปานใดเนาะนี่ แต่ว่ามันอยากเป็นขนๆนี่เพิ่นว่าบ่หอยมันมีขนๆ แต่เราต้องไปคัดออกดีๆก่อนเราจะไปขายค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้งุ้มไปกินเด้อค่ะงุ้มไปขาย พอได้ค่า กับของกับข้าวเนาะจ้า ไอ้น้อยงุ้มก่อน นี่หล่นลงน้ำมาเหรอ มือในแห้งนั่น ในแห้งเพิ่นจะเอาไปต้ม อู้หล่นลงน้ำมาแล้ว มีบ่ มีบ่น้ำเจ้า
อืม
อันอันนี้เปียกหมดแล้วนี่เจ้าเจ้าเห็นเห็นอันนี้น้ำข่อยบ่
เดี๋ยวหาได้ติ
อุ้ยเจ้าเห็นอันนี้น้ำข่อยบ่
คุณในข้างหลังเขาเปียกเลยติ
ฮะ เปียกแล้ว เอาลงมาซื่อๆเอาลงมาน้ำ
จะเอาลงมา
เดี๋ยวงุ้มไปซอยหน่อยก่อน หอย ต่อยต่อ อยู่หันละเด้อลูกลูกชายกับมาน้ำเด้อจ้านี่ นี่แล้วก็บอกหอยฮะ พ่อได้ไปอยากไปกินอยู่ อืมถ้าถ้าเอาอันนี้มันอันนี้ตัวน้อยเนาะ พี่ตัวหนึ่งเขาเหยียบอยู่พี่
แบบนี้มา
มันอย่างยางยากแน่จังน้อย
จะเสียวนั่นสิ
อะ
ฮะ
อะ เนี่ยก็
เฮ้ยเก็บบัวสิ
เออเอาหอยก่อน พี่ มันมันหนักหน่วยอันนี้เนาะ หน่วยมันอยากกัน อืม โอ้น้ำ
เอาไปร้อนหน้าสิเก็บบัวให้สิเก็บ
เก็บบัวไปน้ำมันบ่ ฝุ่นน้ำขางฟัง
มันจะมุ่งจะงาม
โอ้ยกำลังจักโมงดอกประมาณบ่ายโอ้ประมาณเที่ยง เที่ยงน่ะ ได้บ่ บ่ได้เอาใส่ถุงมือลงมานำ
คำหาเอาแล้ว
งุ้มเอาบ่ได้ใส่ตะแกรงเด้อค่ะรอบนี้ เอามืองุ้มเอาเพราะว่าใส่ตะแกรงพัดลมบ่ได้ มันได้ส่วนลงไปในเงาบัวบ่ได้เงาบัวนี่หนาแห้ง นี่เด้ดอกหนึ่ง
เก็บเอาเลย
ดอกบัว
เก็บหักเส้น
ดอกหนึ่ง
อืม
หักใส่อันนี้ไปพร้อม
โอ้คนลงมาเอาหลายอยู่ตัวนี่
อืม พุ่น มื้อนี้แก่บ่แก่ก็สิเอาไปเมิดเลยเพราะว่าสิเอาอัน ฝักแก่มันนั่นในแก่เม็ดแก่มันเอาไปต้ม
โอ้โห
โอ้ดอกแก่ๆค่อยๆในๆหลุด ไป ดอกแก่ก็เอาได้จ้าไปต้ม
เดี๋ยว ลุยๆกัน
นี่ดิดอกแก่ๆ โอ้ทางนั้น
โอ้โห
เออนั่นล่ะ อยู่ทางขอบน่ะก็บ่แก่ปานใดเด้ มองนี่อันคนเอาบ่ถึงซื่อๆนี่ อะเด้ดอกแก่น่ะอยู่ซ้ายมือ
เนี่ย
ซ้ายซ้ายอีกนึงอุ้ยอัน ขั้นเลยอัน
โอ้หลุดเลย
อันนั้น อุ้ยหลุดลงหมด
หางมัน
ในแก่มันหลุดลงน้ำหมด
อุ้ยต้องเอาเงินมามัน
ต้องซอยบอกกันเอาเด้อก็สันเหลียวบ่เห็นผู้หนึ่งเห็นแล้วผู้หนึ่งบ่เห็น นี่ เก็บซอยกันเอา นี่อันนึงค่ะฉันจะเอาเอง อึ๊บ โอ้ยบ่ได้ใส่ถุงมือ
โอ้โหโอ้โห เออ เออ
ตัวนี้แก่ไป
แล้วก็
นี่มันไม่เหมือนกัน
ในนี่มันมีปลาอย่างค่ะ
เออ
ในในปลาบัว
โอ้ปลาขอ จักอยู่ไสแน่ดอกบ่เห็น
เดี๋ยวเขาจะบอก ต้องบอกกันเอาตัวค่ะนี่ อันถ้าว่าเลี้ยวผู้หนึงเลี้ยวเห็นแล้วผู้หนึงเลี้ยวบ่เห็นดอก คนหานี่ส่วนมากสิเลี้ยวบ่เห็นเพราะว่ากอบัวมันสูง นั่นเด้ไอ้น้อยอย่าย่างมาทางพี่อีกแน่
เดี๋ยว
นี่ดอกหนึ่ง อึบอึบ จ้ะดอกหนึ่ง อือ โอ้ได้หลายอยู่
ฮะ
ได้ได้ได้
อ๋อ
จ้ะ
เอาหลุมปูด้วยเห็นไหม
โอ้ย ป้าตัวนี้
เอาเรียกให้คน
ป้าเอาขึ้นไปทางเทิงก่อนเด้อนี่ สละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยสิบอกเจ้าอีกเด้อเดี๋ยว อืมได้บักหลายแล้วจ้าเดี๋ยวเพื่อนเอาขึ้นไปไว้ข้างบนก่อน
มาต่อเนี่ย
ปุ่นลูกไส้กำลังถ่ายอยู่ข้างบนเดี๋ยวแม่กำลังเอาไปให้ลูก เดี๋ยวหมอสิความ อืมบัวกับพัน แอวไว้บัดนี้ เขาขายอยู่ในตลาดอัน หาฟัก หาฟักหกฟักมีสิบบาทมาได้จ้ะนี่
เมื่อย
อืมเมื่อยเมื่อยอันนั้นแบกอันต้น มือนี่มือ อุ้ยพุ่นน่ะเล็บจ้ะดำดำทั้งดำ เล็บก็ดำเพราะเล็บจกขี้ดิน สิมึงลูกแซ่บบ่ บ่ได้เอาอันนั้นใจกลางมันออกเลยนะเนาะหวานหวานหวานแกข่อยซิมตะกันแหน่ เนี่ย
ฟันมันเมื่อย
<laughs> แกซิมตะกันแหน่ ในขาวดีดี อืม หวานคักหอดบ้านแล้วค่ะสิมัดบัวก่อนให้แม่เลือกมัดบัวก่อน เอาไปขายกับบักหอยตัวนี้ได้อยู่นี่นะแม่
มันสิกล้าลงบ่
บ่สิย้านหยัง
ตัวนี้อ่อน ตัวใดอ่อนมันกับพ่อได้อยู่ เฮ็ดจักดอกนี่
หกเจ็ดดอกพู้นแหล้ว
เจ็ดดอกเจ็ดดอกเสียจักบาท
ยี่สิบ
เจ็ดดอกยี่สิบ
ขายแค่โอ้สิบบาทก็ดี
นี่พอดี
มันไว้แก่บ่อ่อนปนกัน
ตัวแก่ก็จะเอาอัน
บ่แก่ดอกพอดีนี่แหละ
เอามานี่บอนี่แม่แก่ตัวนี้แม่ แก่ตัวนี้เอาไว้ถ้าต้ม
ข้าวต้ม
เก็บมากินเจ้าของดอกตัวแก่ตัวนี้บ่แก่ได้หน่อย
พอดี
เบื่อมันล่ม
สี่ดอกแล้ว เดี๋ยวลูก นี่อ่อน อันนี้แก่อยู่ด้วยนี่แก่บ่
เออพอดี อืมพอดีเอาใส่เล็กโลหกแล้วห้าแล้วเอาหก
ห้า หก
เราใส่
เจ็ดเจ็ดดอกยี่สิบบาท
ไม่ใช่ว่าพัดลม
จะเอาไปขายอันกับบักหอย ใส่ละใส่ยางเลย มาสองเส้นเลยแม่แม่ น้ำปักมือเมิดเอาโลด ถอดถุงมือซะแล้วไอ้น้อยไปถอดถุงมือบ่ใส่ถุงมือ มัดสองอันเอา มัดอันทั้งล่างกับมัดตัวนี้เอา ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ เจ็ดดอกยี่สิบ
สิบบาทพอดี
มันหายาก
มันหายาก
สิบบาท
นี่ล่ะหาบักโดนได้ซ้ำนี่ล่ะ
ไปทำบ้านหนองบัวนะหลายบ่ไปเอา
หา
ธรรมชาติ
ต้องไปหาหนองใหม่เรื่อยๆ
บ่ถือปลา หาบ่ถือปลามัน
เออธรรมทานนี่งามจน
อันว่ามันอ่อนเหมือนซะบ่นี่ อ่อนบ่อ่อนแก่อันนี้ก็แก่
อ่อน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 ออกพอดีเลยล่ะตามคุณไป
เวลาเฮ็ดหยังอ่ะ
คิดว่าพอดีนะ
คุณอยากย้อนไหมนะแม่
อันนี้แก่อยู่เด้นี่
มึงตัวมึงเฮ็ดหยัง
เออเออนี่นี่
มึงคือบ่เปิดลม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ตัวนี้แก่นี่
ตัวนี้ก็เอาลงพอดีนี่แหละเอาไปเลย
นี่ ห้าหก
เออเขากินได้ทั้งนั้นเลย
แก่แน่กับอ่อนแน่นี่มาตั้งสี่ก็งามเด้นี่
หกละตีหกละตี
อ่าหก
เอาอย่างใส่เออเดี๋ยว
เจ็ด เจ็ดดอก
บ่จำให้นะแม่
นี่มัดนั่นสิงามงาม <laughs> ใช่
อืม
อืม
ล่ะ
จำ
เออตำน้ำค่อยตำ
โอ้ยอยากกินเลยเนาะ
นี่ไปซื้อ จะแก่เลยแก่เลยอ่อนๆไม่มีเลยนะ
มัดพ่อได้ ขายได้ค่าขนมต่อ อย่างสามสี่อันพอดี ก็ได้หลายนี่อยู่ตัวนี้อันนี้แก่แล้ว
เออ
สำนันละตัวนี้ไว้จะกินซะได้สามอันนี่ล่ะ
หกสิบบาท
ได้หกสิบบาท ได้สามมัดตัวนี้มันแก่กับอ่อนเอาไปจะกินน้ำ ได้สามมัด
งาม
อืม